โอ้ยมาแล้วพี่น้องครับได้ซีนมาจุอีกแล้วเมื่อวานนี่หนึ่งไก่ วันนี้จุซีนครับพี่น้อง พี่บี เขาแหงตัวพ่อนั่นเขา เออ
พี่
พี่บีเพิ่นให้เงินเมื่อวานนี่ละไปซื้อไก่มาหนึ่งแล้วบัดนี้เงินมันเหลือก็เลยไปซื้อซีนมาจุอีกนะครับได้อีกโลนึงหมดเลยนี่ขวัญได้หอดขวัญบีพ่อหัดเอ้ยสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพ่อหัดครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ย
เสี่ยอ๊อกครับ โอ้ ไปแล้วล่ะแม่ปวงอีปุกลูกมันคือนอนไปจงไว้ข่อยจักตอนในเด้ออีปุกลูกว่ะ
แต่นั่นยังไว้แล้ว
เอาไว้ก็พ่ออ้วน
แม่นครับ
พ่ออ้วนก็ว่าเสียลาบอยู่
พวง
มาเด้อมาเด้อปวงยายยายปวงมาเด้อ
ไม่เพิ่ม
แม่
มาเดี๋ยวคลิปนี้ให้เสี่ยอ๊อกเพิ่น เป็นคนถ่ายให้
โอ้ยใครอยู่ใครเพิ่น
เอาลูกพี่ถ่ายให้ข่อยนะ
โอ้ยหาวเลย
ต่อเลยเด้อจะไปกดถือปุ่มมันดับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้
ซอยพ่อใหญ่หัดก่อน
พวงเอ้ย
นี่ โอ้มีดข่อยอยู่ไสวะ
ไม่เออข่อยก็ยังว่าสิทวงอยู่
เนาะข่อยต้องเอามีดข่อยเด้
พี่น้องครับบรรยากาศ
โอ้ย
จมไปกันแล้วพ่อใหญ่หัดกับพ่อใหญ่ปวง
ครับพี่น้อง
ของพี่แล่นต่ำแล่นต่ำมาติ
ขายพญหัด
มา
เออ
โอ้ย มาขายกัน
ขายพ่อใหญ่หัดว่าซั่นขายกันโลดเด้อ
โอ้ยบ่ได้เงินดิ ใส่ใส่
เนี่ยมา
เฮ้ยเพิ่นแล้วก็เอิ้นคนเว้ย
โอ้ย
โอ้ย
เพิ่นว่าให้มันแล้วพุ่นน่ะค่อย
กันเดินมากิน กันเดินมากินคือเรื่องมากแต่สนิทนี่ครับเอิ้นก็ว่าอีกนิดเดียวนี่
มันบ่ว่าเรื่อง มันบ่แม่นเรื่องมาก
คุณนายคนเดียวเอิ้นมาเบิ่งมาแย่งน้ำกันมันสิตายซะบ่เดี๋ยวนี้
กูว่าสิแกงพญหัดเอาเลยมาแกงกูบักสันดานเลยความหมายกูว่าเฮ็ด
เออ
แล้วๆพุ่นน่ะให้มาโหมหยังหากูหยิบกะสิด่ากูอีกคือด่าบักแซกกัน
เออ
นั่นคือกันนี่เนาะ
มึงแห่งด่าคนไว้ เพราะอย่างนี้ก็คือกันนี่ถือของกินฟรีบ่ได้เนี่ย
ตายแล้วเด้บัดนี้
เออ
บ่ยาก
เว้ย
เนี่ย
ยากกันบ่ยากหัดนะ
ดังดีกะดอเขาบ่เอิ้นกะมา
บ่ยากหัดอ่ะ เอิ้นดูเอิ้นดูแล้วบาปเท่าไหร่ เอาที่ตัวเราหลาย
โอ้ยเบิด
รู้จักซื้อกินแน่
เออให้กันแล้วออกเอ้ยขอสิซอยถ่าได้ออกเด้อ
โอ้ย ลบไม่บ่คลิปนี้ลบไม่บ่
เอาบ่ลบดอกลบลบ นี่ล่ะมันจะได้ฟิว
ยอดเด้ไปเบิ่งโลด
ยอดยอดยอด
เออ
ยอดติดลบติ
เนี่ยงัวจังได๋มันคือเนี่ยหมูแท้ขาวจังแม่น
โอ้ยมันเหนือเนี่ย
มันใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่แม่
เหนือเนี่ยว้ายจังซั่นแล้ว เอาลองมาดูอันซิมเจียวให้ข่อยดู ถ้ามันขาดหยังเด้อเจียวก็ดิ
ขาดหยังฮู้บ่ ขาดความแซ่บ
ขาดความเสียบ ซิมซะก่อน
เอาใส่เลียดตัวนี้แม่ แม่นบ่วะบ่แม่น
พี่ถุงเดือดอยู่ เพียบ่มีไหมเลือดไหลไหม
แจ่วหวาน
เจียวหวาน นี่ขวนบีเพิ่นเอามาให้อยู่นี่ เพิ่นบ่มีเพียเพิ่นก็เลยขวนบีให้
กินเขาว่าเหรียญซื่อดอก
โอ้ยมาพี่มาเบิ่งพี่จะไปหาเบิ่งมาเบิ่งข้าวซอยพี่นะ
กินแล้วก็ กินแล้วก็จก
เขาจะเถียงกันอยู่หั่น
กินแล้วก็จกซอยเขาคนละร้อยแต่ไม่สำนึก
กินกับพี่น้อง
เนาะ
ได้แลบเรียนยังกิน
แลกตากินบ่คือเอิ้นว่างั้นคือโอ้แลกตาบ่กินเนื้อบ่ได้ลืม
บอกมันกินเนี่ย
อีปุกลูกว่าอันจงไว้เขาจักตัวในเด้อข่อยข้านอนอยู่ว่าซั่นว่า จงไว้ให้ดอกสนุกไปลาบกับพ่อใหญ่อ้วนสนุก เอ้าบ่เบลก็บักดีโดแม่เอิ้นคือบ่มาวะ อีสายชนก็บ่ลุก
เบียว มาแล้วเจีย
มาแล้ว เบลกับดีโดแม่เอิ้นก็บ่มาเลย เอาเลยครับว่าซั่น แต่เก่าเขาขาดบ่ได้แต่ช่วงนี้เขามักเลย
อืม
นี่ตัวนี้ที่เด็ดบักโตได้มักตัวนี้โตไปใส่ปะ โตไหม
เขียนให้พรมาดอก
นี่เอาอีกแล้ว
ใส่ไปซื้อหัวใส่ปวดไปได้หัวใส่เท่า พอเลยได้ กูตัวเอาเองก็ได้มึงยังมาประชดกูกูบอกไปคืนเอาเงินมา
เอาพอที่เด็ดได้ตัวนี้
โอ
เนาะบอก
้ตับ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 
ครับเลยนี่ ที่เด็ด
กินบ่เป็นตานี่ล่ะ
ดีมากบ่เปลือง
ย่านอีหลี เห็นบักยัดกินอยู่บ้านแล้วว้ายว่าสนุก
อย่าดิ
เพราะมันเป็นเอเลียไหม
ดีแล้วละบ่เปลืองขอสิกินเองครับ
โดด ย่าน
ผมอยู่บ่เจียวเฮือจังได
บ่มันบ่ขมดิ
นี่ไหมควรบีไหม ก็ต้องควรบีให้เด้อแต่ว่าจะมีบีบ่
โอ้ยคือค่าตับเลย
แม่นควรบีมีตับบ่ได้
ไป
โอ้ยขึ้นเทิงพุ่นตัว
ขึ้นมาโลดพ่อ
โอ้เออ
ขึ้นมาขึ้นมาพี่
โอ้ยยืนกินกันเลยดอกของฟรีสิขึ้นไปหมดทักหลายพอ
เออเออ
เชียงอีพวง
โอ้ขี้พวง ใส่ละบีมันบัดคือบ่มีบี
นี่ ไปถือมีดถือผ้าอีกละ
จะเว้าหยังจะเว้าหยังจะเว้าหยัง
โอ้
อันนี้พกบีได้พี่น้องนี่
จะเว้า
พ่อหัดเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้แนวขมๆใส่บัด
เชียนก็ห้อง <laughs> ขังหัว
บีนำนักดนตรีเนาะแต่เก่าเขามีบ่เนาะ แต่เขาบ่ขาดบีได้ซุมื้อ โอ้ยพกบีมันบ่แม่นพกบีเด้อนั่น
อืม
บ่ออกจากหยดเลย
โอ้ย
มันเบิดแล้วเนาะเขาหีดเอาเบิดแล้วมันออกไหน
เขาปั้นเข้าปั้นนั่นเนาะ
เฮ็ดจังได๋เจียวบ่ขมบัดนี้
เออกินตามนั้นแหละ
เปียก็บ่มีแม่ยายนี่มั้ย
อืม
ขมอยู่ถุงมัน
ขูดเอาขูดเมือกมันนะ
บ่แล้วสิเทเจียวลงนี่ก็ห้อยคายเจียวลง
บ่
โอ้โห
มันถุงหัวหรอวะ
นี่ไหมนี่ไหม
ถ้า
นี่ โอ้ยแน่ได้แนวขม
ตายไหมตา
มาแล้วหน้ามา ใส่ละพ่อใหญ่อัน
เดี๋ยวแล้วมา
พ่อใหญ่ยังก็พ่อใหญ่ไก่บ่
ไปไกล
ไปจวนไปกิน
เอิ้นแล้วเลยดิ
แล้วไปกินไปจวน
ว่า พ่อใหญ่ไก่ว่าอันกินบ่พออันซอยจุซั่นดอก
อืมเอางมเลย
มุมจะได้เอาแนวขมใส่ตัวนี้
บ่
อันนี้คือถุงบีพี่น้องถุงบี
อืม
จักสิขมบ่ขมเด้อบัดนี้เด้อ เอาไว้นี่มา
มา
เอาแทง
มาพี่น้องครับ
แทงตัว
พ่อเรา
เดี๋ยวผมไป
อย่าสร้าง อย่าสร้างนี่หนูต้น
มาเล็กตา
ครับ
ซิมมังดู
กินนั่นเนี่ย
เอาซิมโอ้เล็กตากินด้วยตัวไหนนึกว่าพวกกินไหม
กิน
แต่กินได้อยู่แต่ว่า บ่กินหลาย
มาพี่น้องมาเสียว่าเก้า
ครับเอาก่อนเลย
แม่พวงมาแม่พวง
กินกิน
อ
ก็บ่สันทัดื
ม
ว่าดึกเอาได้ก่อนเอ้ายังคือขาวจานพันมัน
ก็อย่าดอกเขากลัวลงอ่ะก็บ่คนเด้
อืม
บ่ขม
บ่ขม
ดีน้ำนักดนตรีมีบ่เนาะ ลูกพี่ออกจะไปถามมาก่อนนะ
บีโอเค
เขาจะบ่ต้องกิน นะ ฝากนะลูกพี่ ไปถามนักดนตรีให้นะ
โอ้หาคืนเนี่ยไปสุดท้าย
ปัจจุบันเรามักลาบเลือดก็เลยเอาเลือดไปให้เรา ก็แบบกูด มันบ่แม่นข้าวคั่วไหม ข้าวเหลืองไหมพอ
แม่นเนาะ
นี่พี่น้องครับเนื้อก็สดอยู่ดอกงามอยู่ นะครับเนื้อใหม่ๆสดๆงามอยู่พี่น้องแต่ว่าเจียวบ่ขม อู้บักพริกจะได้มาเผ็ดอ่ะ จำคำเลยออกหูล่ะ เดี๋ยวลูกพี่ออกไปถามบีก่อน กินจุมันต้องกินขมๆเลย
อยู่นี่ได้สิบอกขันฟาดกินน้ำขึ้น2 ทุ่มเบลเด้น
อยู่ไส
เปียวกาโค้งเลย
บ้านไหน
ดอนควายเด้อ
โอ้ยผมเคยไปซื้อแล้วอยู่นั่น
2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ได้เลย พอเปียวดูเลย
น่ารักตาคือไปแล้ว
จะว่าไป
ทาบีก่อนหน่อยมา <laughs> ย่างหวนบาดเลย มามามาพี่น้องมา เดี๋ยวจะจงไว้ให้ซุ่มมัน นอนเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยบวงสรวง มื้อเช้าเลยมีไผนอน ก็เลยจุกับพ่อหัดกับเสี่ยอ๊อก นะครับ มาเด้อพี่น้องนับกันเด้อ ได้บ่ลูกพี่ โอ้ยบ่มีกันมากินรถสันมา เอิ้นมาเบิดละพระเอกกะเด็กบ่มีผู้ใดมาพระเอกโดพระเอกเบลพระเอก โตบ่เห็น อีปุกลุกก็เอิ้นแล้ว จงไว้กินจักตอนเด้อพี่ว่าซั่นเดี๋ยวสิไปลาบให้กับพ่อใหญ่อ้วนนี่ครับพี่น้องคำใหญ่ๆก่อน โอ้บักพริกเผ็ดอีหลีพอหัด ซอสอยู่ในยำบ่
โอ้
มันบ่ขมไหม มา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 
ดูครับพี่น้อง
เอาคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง กินจุก่อนบัดนี้
ผ่าน
ขอบคุณพี่บีครับขอบคุณพี่บีเด้อเมื่อวานเพิ่นสนับสนุน
ขอบคุณเด้อครับขอบคุณเด้อ
เพิ่นให้มา500แล้วซื้อไก่มาหนึ่งเมื่อวานนี่ บัดนี้เงินเหลือก็เลยไปซื้อซี้นมาจุอีกนะครับก็เลยถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำอยู่สำนักงานตอนนี้ก็ท่า
นี่นะแก่ความ
น้ำปลา <laughs> ตอนนี้ก็ท่าเวทีเพิ่นแล้วก็สิได้ไปซ้อมเนาะออกมาขึ้นซ้อมตลกแล้วรอบนึงมานี่ซ้อมอีกรอบนึงเอาแล้วขออนุญาตกินจุกันเอาพ่อครับ คำยังไงจะคำไหนนะ โอ้ย ว้าวโต บักพริกเผ็ดแห้งไงวะ ครับพี่น้องเผ็ดหลายเผ็ดหลาย ถุงบีคมอยู่ เอา เอาตับเราค่อยมักตับ บ่ได้เพียไหม
นั่งว่าอยู่ ไปฟังคำเบิกบ่
แล้วโกติ
อ่ะขอบคุณครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องบ๊ายบาย